เฮ้ยใครมาวะเนี่ย โอ้เจอทีมเวิร์กเข้าไป โอ้ยทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ไม่ไหวแล้ว
ใจร้อนมากกว่า
โอ้ทีมเวิร์กนี่เจ๋งเว้ย
โอ้ยเล่
เอ้ยไม่ถึง
ระวังระวังไอ้ตะบูระวัง เดี๋ยวกล้องโกโปรร่วง
ไป
หุยเลหุย
โอ้ย
หุยเลหุย
คุณแม่ไปฝั่งนู้นแล้วอะ
เอาซ้าย หุยเลหุย
ซ้ายเต็มกำลัง
หุยเลหุย
กลางเต็มกำลัง
หุยเลหุยนี่คือทะเลสาบกุ้ยหลินนะครับกุ้ยหลินกุ้ยหลินเมืองไทย
ซ้ายเต็มกำลัง กลางเต็มกำลัง
หุยเลหุย
ซ้ายเต็มกำลังซ้ายเต็มกำลัง
หุยเลหุยหุยเลหุย
ก็อย่าไปไกลๆกันอะ
ไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มกำลังกลางๆ หุยเลหุย
กลางเต็มกำลัง
อ้าวแม่เลี้ยวทำไมอ่ะ
ไม่ไรเราไปสำรวจของเรากัน